สวัสดีครับ เพจรอกตกปลามือสองญี่ปุ่นชิมาโน่และไดว่า นานาคิดว่าชื่อเพจผมมันยาวเกินไปหรือเปล่าครับ <laughs> และนี่คือรอกที่นานา ได้ปิดจองเมื่อประมาณ 20 กว่าวันที่แล้วนะครับ ของได้มาถึงแล้วนะครับ ประมาณ 7-8 ตัวนะครับ และคลิปนี้ผมจะมาบอกว่าการจองรอก จากเพจผมมันดียังไง นะก็ดูนะครับเนี่ย ญี่ปุ่นแพ็คของมาใช้หนังสือพิมพ์ห่อ มันก็เสี่ยงที่จะเกิดความเสียหายระหว่างขนส่งนะครับ คือรอกทุกตัวเนี่ยที่นานาได้จองไว้กับผมเนี่ย ถ้ามันเกิดความเสียหายอะไรมาระหว่างขนส่งที่มาถึงผมแล้วเนี่ย ผมก็จะยินดีรับผิดชอบคืนเงินมัดจำให้นานาเต็มจำนวน นานาไม่ต้อง กลัวเรื่องความเสียหายที่จะเกิดขึ้นระหว่างขนส่งนะครับ ถ้าไปสั่งเองอะไรอย่างเงี้ยมันก็ เรื่องความเสียหายก็อาจจะไม่มีคนรับผิดชอบนะครับผม ขอบคุณครับ ครับ และรอกที่มาใหม่อาทิตย์นี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ประมาณ 7-8 ตัวครับ ชินุ 1000 คาคุต้านะครับ ตัวเล็กๆ รอกชินุ ตัวนี้ผมชอบสีทองทอง รอกกลมๆผมชอบสะสมนะครับ อาบู 150 พัด ตัวนี้ของลูกค้าจองไว้แล้วนะครับ
เอกนกเขาก็เดินเข้ามาในบ้านเลยอะ
หมอลำ SX 1600C นะครับ VICB ตัวนี้เอามาเก็บเองนะครับ อันนี้ Shimano โคนาดรอบ 6 โคนาด
หนู ดูนกเขามันเดินเข้ามาเล่นในบ้านเลย
44พัด
น่ะมันเดินเล่นน่ะ น่ะ เออ
ที่เสียงนี่เสียง N นะครับ เสียง N ลอกลื่นนุ่ม อันนี้ ไดว่า Type R นะครับ TDZ อันนี้เดี๋ยวต้องล้างก่อนนะครับ เหมือนจะแห้งๆจะระบีไป อันนี้หน้ายักษ์ ตัวสุดท้าย 2,600 ครับ อาบู 2,600 กดกลาง มีรอยอยู่บ้างนะครับ ตอนนี้รุ่นพวกนี้ขายดีมากเลยครับ เลยต้องสั่งมาเติมนะครับ เมื่อวานก็ขายไปตัวหนึ่งนะครับ ไม่มีกล่องตัวนี้มีกล่องมีอุปกรณ์ครบ เท่านี้ครับผม เดี๋ยว ตัวไหนที่จองไว้เดี๋ยวผมจะทักไปหาน้าๆนะครับ ที่มาแล้วที่ของมาแล้ว